ชีวิตมีความสุขไหมตอนนี้คุณตัน
ที่สุดแล้วนะครับ อย่างที่บอกผมโชคดีกับครอบครัวดีอย่างที่บอกว่าคนทุกคนเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าครอบครัวดีแล้วเรามีกำลังใจเราไม่ค่อยมีปัญหาอะไรฮะ
อืม
ลูกก็น่ารักแล้วก็เราเราก็ happy มากนะครับ
ครับ
ถ้าคนไทยทุกคนสามารถจบปริญญาตรีได้อย่างน้อยนะครับ
อืม
อนาคตอ่ะปัญหาของสังคมก็จะลดลง
บางคนเนี่ยแบบพ่อแม่อาจจะเรียนน้อยก็อยากจะให้ลูกเรียนถึงปริญญาโทปริญญาเอกไปเลยทำไมคุณตันหวังแค่ให้ลูกจบแค่ปริญญาตรี
ครับ อันนั้นไม่ได้หมายว่าห้ามเขาเรียนนะไม่ใช่เต็มที่เขาถ้าเกิดเขาอยากเรียน
คืออย่างน้อยปริญญาตรีก่อนแล้วกัน
อ่าเคยเคยเป็นพื้นฐานอันนี้สิ่งที่สำคัญเพราะการเรียนน้อยเนี่ยระบบความคิดการจัดการวางความคิดเลยมันจะ
เสียเปรียบเขา
ด้อยกว่าเสียเปรียบกว่าเพราะถึงเราเราปริญญาตรีแล้วโอเคเรียนต่อก็ได้ไม่เรียนต่อก็เรื่องของเขา
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเคยเรียนนี่ผมไม่ได้ห้ามเรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้ขอร้องให้เรียนแค่ปริญญาตรีถ้าสังคมเราเด็กของเราเนี่ย
อืม อืม
มีพื้นฐานในการศึกษาที่อนาคตมันไม่เป็นภาระ
ท้ายสุดครับคุณตันครับอะไรครับคุณตันอะไรคือหนทางนำไปสู่การประสบความสำเร็จและความร่ำรวยอย่างยั่งยืนมันคืออะไรครับคุณตัน
ก็เหมือนอย่างเมื่อกี้ผมบอกคุณยุทธนาว่าเราต้องเป็นผู้รับและผู้ให้ ผมรู้คุณค่าในการให้เพราะว่าผมเคยเป็นผู้รับ แม้ถ้าถามผมว่าความสุขสูงสุดของความสำเร็จนี้จริงๆแล้ววันหนึ่งผมอยากให้ทุกคนเนี่ยก็เหมือนกับทำเพื่อความสุขของตัวเองครอบครัวมั่นคงให้ตัวเองถึงจุดๆหนึ่งความว่าการให้เป็นสิ่งที่ความสำเร็จสูงสุดของชีวิตเพราะว่า เคยที่ผมมีวันนี้ก็มาจากการได้รับ จากการเงินที่คุณให้ผมว่าถ้าเรามีวัฒนธรรมในการส่งมอบต่อแบบนี้สังคมเราน่าอยู่ฮะมันจะไม่ไม่รู้สึกว่าแข่งขันก็ได้แต่ว่ามีการส่งมอบนะครับสิ่งที่ดีๆมันจะถ่ายทอดจากรุ่นที่หนึ่งไปรุ่นที่สองมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นแต่ถ้าเรามีมุมมองอีกตรงข้ามกันเนี่ยมันก็สังคมเราเนี่ยมันก็จะแย่ขึ้นเรื่อยๆไม่งั้นผมอยากให้โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็เก่งๆหาเงินก็ชิวๆหาเงินได้เยอะถ้าเขาทุกๆคนมีมุมมองที่ดีที่ถูกทางเนี่ยสังคมก็จะน่าอยู่แล้วก็เป็นความสำเร็จอย่างแท้จริงให้กับทุกๆคนเพราะว่าความสำเร็จเมื่อไหร่ของเราเนี่ยมันต้อง สืบทอดให้คนอื่นเป็นเป็นโอกาสไม่ใช่เก็บออกมาเป็นของเราและครอบครัวเราเท่านั้น
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการเป็นเงินเป็นทองจะพาไปดูนะครับว่าเวลาที่เราจะขอสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยการเตรียมตัวแบบไหนจะทำให้เราสมหวังและที่พลาดขอสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์แล้วไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะอะไรบ้างติดตามได้ในช่วงของรายการเป็นเงินเป็นทองในวันนี้ครับ
เรื่องแรกเนี่ย ควรจะเช็คประวัติตัวเองอยู่ในเครดิตบูโรก่อน เพราะว่าถ้าเกิดมีประวัติการค้างชำระ ค่าเช่าซื้อรถหรือว่าบัตรเครดิตหรือว่าสินเชื่อบ้าน หรือสินเชื่ออื่นๆอยู่ในเครดิตบูโรแล้วเนี่ยนะฮะโอกาสที่มาขอสินเชื่อรถยนต์แล้วผ่านเนี่ยจะยากเพราะฉะนั้นการเคลียร์ประวัติทำได้คือสามารถเข้าไปชำระหนี้ที่ค้างชำระกับสถาบันการเงินที่เรากู้เงินเข้ามาแล้วนำประวัตินั้นไปให้กับสถาบันการเงินที่เราจะไปกู้ นอกจากนั้นเนี่ยคงต้องดูความสามารถ ว่าตัวเองมีความสามารถที่จะดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถเนี่ย ไหวไหม แล้วเราก็ต้องเตรียมเอกสารการเงินสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน พร้อมกับตัวจริงด้วยถ้าเป็นพนักงานกินเงินเดือนขอให้มีสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด นะครับถ้าทำธุรกิจมีการเดินบัญชีธนาคารก็ขอให้แสดงสมุดบัญชีธนาคาร หลักวิธีคำนวณค่างวดเช่าซื้อแบบง่ายๆนะครับกลับมาที่ราคารถ ห้าแสน บาท ดาวไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสน บาท กู้ สี่แสน บาท ดอกเบี้ยที่ง่ายๆคือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับสี่ปีก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเวลาคำนวณเนี่ยก็เอาตัวตั้งเงินกู้เนี่ย สี่แสน ตั้ง คูณด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยตลอดสี่ปีคือ สี่หมื่น นั้นเงินต้น สี่แสน บวกบวกดอกเบี้ย สี่หมื่น ก็เป็น สี่แสนสี่หมื่น บาท หารด้วย สี่สิบแปด เดือน นะ สี่แสนสี่หมื่น บาทหาร สี่สิบแปด ตกเดือนละ เก้าพัน กว่าบาท นี่คือวิธีคิดคำนวณง่ายๆ ข้อแรกเนี่ยประวัติในเครดิตบูโรอ่ะไม่ดี ที่เคยบอกว่าเคยไปค้างชำระบัตรเครดิตหรือบ้านหรือว่ารถกับสถาบันการเงินอื่นและเป็นหนี้เสียอยู่แล้วสถาบันการเงินใหม่ก็ไม่กล้าให้เพราะว่าประวัติเดิมยังเสียอยู่ อันนี้เป็นคนติดเรื่องนี้ก็หลายคนเยอะนะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงอันที่สองเนี่ยรายได้ สุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายไม่เป็นสองเท่าของค่างวด ปรากฏว่า บอกมีรายได้ สามหมื่น แต่พอหักค่าผ่อนบ้าน สินเชื่ออื่นๆบัตรเครดิตค่าดำรงชีพเหลือแค่ แปดพัน ต่อเดือนปรากฏว่าต้องชำระ เก้าพัน ต่อเดือนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้เพราะมองว่า ไม่น่าจะพอสถาบันการเงินมองว่าถ้าผู้ซื้อรถเนี่ยยอมดาวลงมา ยี่สิบ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนแสดงความเป็นเจ้าของหนึ่งในสาม หนึ่งในสี่ของราคารถ ถ้าจะดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือคือไม่ดาวเลย สถาบันการเงินก็จะมองว่าจับเสือมือเปล่า หรือว่าไม่ยอมดาวไม่ยอมไม่มีเงินเลยแต่จะเอาซื้อรถ เสร็จแล้วก็เช่าซื้อผ่อนเดือนละสูงๆเพราะว่า กู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะผ่อนไม่ไหวหรือทิ้งรถมีสูงมาก จากสถิติมันก็เป็นอย่างนั้นนะฮะลูกค้าที่ดาวน้อย นะครับแล้วก็มีภาระสูงต่อเดือนเนี่ย มักจะผ่อนไม่ไหว ผ่อนไม่ไหวก็ทิ้งรถเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้ลงเงินอะไรไปมากก็เหมือนเช่ารถมาใช้ ไม่มีเงินก็ปล่อยให้ค้างสามงวด ก็ปล่อยให้สถาบันการเงินออกหนังสือเตือนปล่อยให้ค้างสี่ห้างวดมายึดคืนไป อันนี้ครับก็เป็นเป็นเหตุทำให้ ผู้เช่าซื้อเนี่ยอาจจะ กู้แล้วไม่ผ่าน ครับผม
คุณผู้ชมครับ การประสบความสำเร็จได้ไม่จำเป็นนะครับว่าต้องมีการศึกษาที่สูง หรือต้องมีพื้นฐานครอบครัวที่ดีเสมอไป ทุกเส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นแทบจะไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ประสบความสำเร็จก็คือว่า การรู้จักต่อสู้ การรู้จักปรับปรุง แล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆ นี่เป็นคุณสมบัติสำคัญข้อหนึ่งของผู้ที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จและความร่ำรวยนะครับ เป็นเงินเป็นทองจะกลับมาใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกัน วันนี้ผมยุทธนากระบวนแสงและทีมงานทั้งหมดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ